Realme นะครับ C2 นะครับ อันนี้ผมได้ เช็คเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สรุปว่าอยู่ที่จอนะครับ คืออาการเดิมก็คือว่า จอสัมผัสไปมาเองนะครับ ก็คือจอร่วนนั่นเองนะครับ ก็อาการนี้ก็เกิดขึ้นที่จอนะครับ อันนี้เป็นขั้นตอนการขูด เอา ยางเก่านะครับ แล้วก็เช็ค ขูดลอก ยางเก่าออกให้หมดนะครับ ก่อนที่เราจะติด จอลงไปนะครับ เราก็ต้องทำการเทสนะครับ โดยการใส่แบตแล้วก็นำ จอใหม่นะครับ มาติดชั่วคราวนะครับ แล้วก็เปิดเครื่องนะครับ อันนี้เป็นการปรับปุ่ม power นะครับ แล้วก็เปิดเครื่อง โอเค แล้วก็นำ เช็คนะครับว่า อันนี้เครื่องก็ไม่รวนแล้วนะครับ ก็ กดอะไรเปิดเลื่อนไปมาได้ปกตินะครับ เราก็จะเทสเสียงหรือว่าเทส ใช้ YouTube ในการเทส หน้าจอด้วยนะครับ ก็ทำการเปิด Wi-Fi อันนี้ไม่ขึ้นนะฮะ เปิด YouTube แล้วไม่ขึ้น โอเคครับ ตอนนี้ก็จะใช้งานแล้วก็ปิดเครื่องแล้วก็ ถอด แบตเตอรี่ก่อนนะฮะ ก่อนที่จะถอดแพรจอนะครับ อันนี้วิธีการของผมนะครับ ก็ ประสบการณ์ก็ต้องระวังมากนะครับ สำหรับผู้ใดที่ไม่มีประสบการณ์ก็สามารถดูได้นะครับ ขั้นตอนการทำนะฮะ อันนี้จะเป็นขั้นตอนการติด กาวนะครับ ผมก็จะลากกาวนะครับ ให้ ลากกาวให้ทั่วขอบนะฮะ โอเคนะครับ หลังจากนั้นก็ปิดฝากาวก็เก็บไว้นะครับ ต่อไปก็แกะแบตเตอรี่ออก และนำจอมาใส่เลยนะครับ ก็ ก่อนที่เราจะใส่นะครับ เราก็ต้องเตรียม ที่หนีบนะฮะให้เรียบร้อยก่อนนะฮะ เพราะเวลาเราติดกาวเมื่อกาวสัมผัส กันแล้วนะครับ ไม่สามารถที่จะยืด ออกได้นะครับ ถ้ายืดออกนะครับ กาวก็จะมีปัญหานะครับ โอเคนะครับ การหนีบก็ต้องระวังนะครับ อย่าให้โดนบอร์ด อย่าไปหนีบตรง CPU ให้มากนะครับ เพราะว่ากลัวว่า CPU จะมีปัญหานะครับ โอเค ตอนนี้ก็ เสร็จสิ้นนะฮะ ก็เสร็จสิ้นการติดจอแล้วก็ต้องรออีก 15 นาทีหรือว่า 20 นาที ถ้าจะให้ดีก็เป็นชั่วโมงก็ได้นะครับ เพื่อให้กาวแห้งนะครับ แต่อันนี้ลูกค้ารีบนะครับ เราก็ต้อง รีบเร่งนะฮะ อันนี้เป็นการติด สายแพรจอนะครับ ให้เรียบร้อยแล้วก็ เตรียมสติกเกอร์แบตเตอรี่นะครับ ก็ทำการติดแบตเตอรี่เรียบร้อยแล้วก็เปิดเครื่องดูก่อนนะฮะ โอเคนำ แล้วนำ ไขควงไฟฟ้ามาเตรียมไว้นะครับ โอเคอันนี้ก็ test กล้องนะฮะ กล้องหลัง นะครับ กล้องหลังแล้วก็ test กล้องหน้าให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็จากนั้นก็ใส่ฝา บอร์ดนะครับ ก็ ใส่สกรูลงไปนะครับให้ครบนะฮะ ก็สกรูที่เราเก็บไว้เราจะเก็บด้วยแม่เหล็กนะฮะเพื่อว่าสกรูจะไม่หล่นหายนะฮะ โอเคครับก็ต่อไปเราก็เช็คสกรูให้เรียบร้อยนะครับ นี่ ต่อไปแล้วก็เช็ค ฝาหลังนะครับ ปัดกวาดปัดฝุ่นให้เรียบร้อยแล้วก็ใส่ฝาลงไปนะครับ ก็เทสเครื่องเรื่อยๆนะครับเปิดปิดเครื่องนะครับแล้วก็เปิด ปุ่มเสียงลดเสียง ดูว่า สัมผัส โอเคไหมจากนั้นก็ เคลียร์กาวนะครับกาวตอนนี้กาวยังไม่แห้งมากนะฮะ กาวยังไม่แห้งนะครับ เราก็นำ ฟิล์มกระจกนะครับมาเตรียมไว้นะครับแต่อันนี้ฟิล์มกระจกอันนี้ มัน โอเคเรียบร้อยนะครับ โอเคติดเรียบร้อยนะครับง่ายๆนะฮะ ลองสัมผัสดูนะครับ โอเคไม่รวนแล้วนะครับ